สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนภาษามือเบื้องต้นกันนะคะ ในเรื่องของครอบครัวค่ะ คำว่าครอบครัวนะคะ ครอบครัว ค่ะ ครอบครัวนะคะ เราก็เริ่มต้นที่คุณพ่อนะคะ พ่อ เหมือนกับผู้ชายนะคะ ที่อยู่ข้างหู แต่เราออกมาด้วยความเร็วที่เป็นนิ้วโป้งนะคะ คุณพ่อ คุณพ่อ ต่อไปคุณแม่ค่ะ เป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ แม่ พี่ค่ะ ในระดับศีรษะนะคะ พี่ พี่ น้อง น้อง ถ้าพี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง ค่ะ ต่อไปเป็นพี่ชายนะคะ ชายพี่ ชายพี่ ก็คือพี่ชายค่ะ พี่ชาย ต่อไปน้องชายค่ะ ผู้ชาย น้อง น้องชาย ต่อไปพี่สาวค่ะ ผู้หญิง พี่เนี่ย พี่สาว น้องสาว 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 สมรสค่ะ ประสานกันแบบนี้นะคะ สมรส ค่ะ ต่อไปจดทะเบียนสมรส แบบนี้เลยค่ะ จดทะเบียนสมรส ถ้าหย่า หย่า แต่ถ้าแยกกันอยู่ แยกกันอยู่อย่างนี้เฉยๆนะคะ สามีก็คือผู้ชายที่แต่งงานแล้ว ผู้ชายสมรส ภรรยาก็คือผู้หญิงค่ะ ที่แต่งงานแล้ว ค่ะ ภรรยา คำสุดท้ายก็คือลูกค่ะ ลูก ลูกนะคะ ลูก ค่ะ เรามาทวนกันอีกครั้งนะคะ ในหมวดของเรื่องของครอบครัว ครอบครัว ครอบครัว เริ่มต้นที่คุณพ่อนะคะ คุณพ่อ คุณแม่ค่ะ พี่ พี่ น้อง น้อง พี่น้อง พี่น้อง พี่ชาย พี่ชาย น้องชาย น้องชาย พี่สาว พี่สาว น้องสาว น้องสาว สมรส สมรส จดทะเบียนสมรส จดทะเบียนสมรส หย่า หย่า แยกกันอยู่ สามี สามี ภรรยา ลูก ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ลองฝึกกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ